กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้ นะครับผมก็มานำเสนออัปเดตข่าวสารกันใหม่อีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ 2 วันก่อนนะครับผมเราก็ได้สุ่มชุดเปอร์เซียนะครับผมเปอร์เซียหญิงหรือว่าเซตชาร์เมอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เข้ามาเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราก็ได้นำเสนอในส่วนของเจ้าตัวสกินปืนนะครับผมที่คาดว่าจะเป็นตู้สุ่มสกินปืนใหม่ไปแล้วนะครับผมเป็นสกินปืนพาราฟอลนะครับผมในเซตเปอร์เซียโปรเวสนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็ไปดูได้นะครับผมคาดว่าจะเป็นตู้สุ่มสกินปืนใหม่นั่นเองนะครับผมถ้าไม่เป็นปืนนั้นก็เป็นปืน Vector World Series นั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาดูในส่วนของเซตเปอร์เซียชายกันบ้างนะครับผมที่มาคู่กับเซตชาร์เมอร์ว่ามันจะเท่แค่ไหนนะครับผมก็คือเมื่อคืนนี้เนี่ยเขาได้ปล่อยในส่วนของตัวร้านค้าโมโคออกมานะครับผมแต่ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นของเซิร์ฟอะไรเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้มีการยืนยันเกี่ยวกับของรางวัลสิทธิ์ขั้นสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแบบว่าเมื่อมีสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนมิถุนาเนี่ยจะได้ของรางวัลพิเศษเป็นอะไรนั่นเองนะครับผมก็แล้วก็เซิร์ฟไทยในวันนี้นะครับผมก็มีของเข้ามาเป็นกล่องสุ่มสกินปืนของตัวเซนนั่นเองนะครับผมเป็นกล่อง Extreme เนาะแล้วก็จะมีเป็นตัวเซต Extreme นะครับผมมาขายเป็นเซตตัวละครเชนนั่นเองนะครับผมเชนหรือเซนวะเซนนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีระเบิดนะครับผมเป็นโบนัส top up เจ้าตัวระเบิดตัวมิสเตอร์แคคเกอร์นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวร้านค้าโมโคนะครับผมที่มีหลุดออกมาก่อนที่จะไปสุ่มกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นรูปหลุดนะครับผมของร้านค้าโมโคที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อวานนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นของเซิร์ฟอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่ก็มีในส่วนของชุดเปอร์เซียนะครับผมที่มาคู่กับเซตชาร์เมอร์หญิงที่เข้าไทยมาแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะสังเกตจากลักษณะของชุดเลยนะครับผมก็เป็นลักษณะเดียวๆกันกับเซตชาร์เมอร์เลยนะครับผมแต่อันนี้ก็เป็นเซตเปอร์เซียชายนั่นเองก็เดี๋ยวเราไปดูชุดเต็มๆกันเลยดีกว่านะครับผมก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่ออกแนวแบบเท่ๆนะครับผมอาหรับอาหรับหน่อยดูจากรองเท้านะฮะนี่เป็นไงออกแนวเปอร์เซียจริงๆนะครับผมอันนี้นะฮะนี่แล้วก็มีชื่อว่าเปอร์เซียจริงๆด้วยนะครับผมภาษาไทยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆด้วยนะครับผมมีมีดเหน็บอยู่ด้วยนะตรงเอวนะครับผมแล้วก็จะแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมจะมีเสื้อนะครับผมกางเกงรองเท้าผ้าปิดปากนะครับผมซึ่งผ้าปิดปากเนี่ยก็จะติดอยู่กับแว่นนะครับผมนะเป็นประมาณนี้เลยเนี่ยเป็นไง ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมผ้าปิดปากก็จะไม่ได้ปิดจมูกนะครับผมปิดแค่ปากเฉยๆแต่ที่สำคัญท่านผู้ชม ดูทรงผมมันครับผมทรงผมมันโคตรเท่นะครับผมบอกเลยว่าทรงผมเซตนี้คือเท่มากๆ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาความนิยมของหัวขาวลงหรือเปล่านะครับผมซึ่งหัวขาวเนี่ยก็หลายๆคนนะครับผมก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่ามันได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับผมถึงแม้ว่าราคามันจะไม่ได้สูงเหมือนกับหัวคาบุกินะครับผมแต่ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเพราะว่ามันสวยนั่นเองนะครับผมหลังจากที่มาครั้งแรกในร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมหลังจากนั้นก็เข้ามาเรื่อยๆตามความนิยมเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของเซตที่มีหลุดออกมานะครับผมว่าคาดว่าจะมาในร้านค้าโมโคแต่ก็ยังไม่รู้ว่าของเซิร์ฟไหนเหมือนกันนะครับผมก็อยากให้มาในของเซิร์ฟไทยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าร้านค้าโมโคเนี่ยอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่ามาเริ่มต้นเพียงแค่9เพชรเท่านั้นนะครับผมถ้าใครโชคดีก็คือ9เพชรก็คือได้ไปเลยนั่นเองนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเซิร์ฟไทยจะเอามาแบบไหนนั่นเองนะครับผมผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวร้านค้าโมโคนะครับผมที่เป็นเซตเปอร์เซียชายนั่นเองที่คาดว่าจะมาในเร็วๆนี้ต่อจากเซตผู้หญิงชาร์เมอร์ที่เพิ่งเข้ามานั่นเองนะครับผมนะคือตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟไทยเนี่ยผมยังไม่ทราบนะครับผมว่าจะเป็นร้านค้าโมโคหรือเปล่าแล้วก็ไอตัวรูปที่หลุดออกมาที่เป็นร้านค้าโมโคเนี่ยก็ไม่ได้ระบุนะครับผมว่าเป็นเซิร์ฟไหนนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาแบบไหนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลพิเศษในสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะครับผมก็จะเข้าดูได้จากตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าที่ไฟล์ pass นะครับผมแล้วก็กดที่รูปโลกด้านขวาตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นมี Elite Pass นะครับผมมี Special มี reward นั่นเองนะครับผม reward ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเป็นการสะสมขั้นรับรางวัลสุดพิเศษนั่นเองนะครับผมตั้งแต่เดือนมกราคมมานะครับผมก็ตอนนี้เป็นเดือน พฤษภานั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับผมในส่วนของครั้งที่ 6 ก็จะเป็นของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับผมสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนมิถุนายนนะครับผมใครที่ยังไม่ดูเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ในคลิปตัว i ด้านบนขวาเอาไว้ให้ได้เลยนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผมเป็นสิทธิ์ขั้นสูงเป็น Dream Cinderella นั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะได้รับความน่าสนใจพอสมควรนะครับผมในส่วนของท่าทางนี่คือกวนมากๆนะครับผมแล้วก็ของรางวัลนะครับผมเมื่อรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมครบ 6 ครั้งก็คือเดือนมิถุนานั่นเองนะครับผมจะได้เป็นอะไรก็มีการยืนยันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผม และนี่ก็จะเป็นของรางวัลนะครับผมที่เราจะได้รับเมื่อเรามีสิทธิ์ขั้นสูงครบ 6 อันนั่นเองนะครับผมในปีนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย เราจะได้รับมาเป็นแบบว่ากล่องสุ่มนะครับผมไม่รู้ว่าเปิดมาเนี่ยจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่านะครับผมแต่ผมคิดว่าเปิดมาเนี่ยน่าจะได้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะภายในกล่องก็จะมีเป็นรูปตรานะครับผมเป็นตราสีกันสูงสีม่วงนะครับผมมีเป็นโปรไฟล์สีแดงนะครับผมแล้วก็มีแบนเนอร์หรือว่าพื้นหลังเนี่ยเป็นสีแดงประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันว่า มันจะถาวรหรือเปล่านั่นเองนะครับผมครับท่านผู้ชมนั่นก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลนะครับผมขั้นสูงพิเศษนั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของโปรไฟล์นะครับผมแบนเนอร์เนาะแล้วก็จะมีเป็นรูปตรานะครับผมตอนนี้ยังไม่ทราบว่ามันจะเป็นถาวรหรือเปล่านะครับผมแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ถาวรนะครับผมแล้วก็ของในวันนี้เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเป็น ตัวแพ็คเซนตัวนี้นะครับผมก็เปิดมาขายแล้วเนาะก็ในแพ็คจะมีชุดของเซนทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีชิ้นส่วนทอง900 ชิ้นนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาซื้อกันไปเลยดีกว่านะครับผมจัดไปคูปองลดราคาลบไป100โอเคได้แพ็คพิเศษของเซนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็เปิดไปเลยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมความสามารถก็ถือว่าดีนะผมถือว่าดีเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวละครเซนนั่นเองเปิดขาย3วันเท่านั้นนะครับผมใครที่อยากมีแพ็คสะสมคุ้มๆนะครับผมก็ สามารถไปซื้อกันได้นะครับผมลดราคาอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวกล่องสุ่ม Extreme นะครับผมกล่องสุ่มปืน Extreme ภายในกล่องก็จะมีเป็นเวกเตอร์นะครับผมมีเป็นลูกซองควงนะครับผมมีเป็น ตัว AWM นะครับผมแล้วก็ P90 นั่นเองนะครับผมค่าสถานะก็ยังถือว่าเฉยๆนะครับผมไม่ได้ดีอะไรมากนะแต่ก็เป็นกล่องทางเลือกของคนงบน้อยนะครับผมเพราะว่ามันกล่องละเพียงแค่35 เพชรเท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันไปเลยดีกว่านะครับผมก็สุ่มเป็นสัก30กล่องแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้อะไรมาบ้างนะฮะเปิดเป็นโอ้โหกล่องแรกมา AWM ถาวรนะครับผมนะจัดไปยังไงจังหวะนี้ต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอ้ my god ไม่ออกนะฮะ จัดไปอีก30กล่องโอเคจัดไปกันจังหวะนี้ได้เป็น เกลือเกิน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  เกลือจัดนะครับผมนะก็โอเคมาลองสุ่มให้ดูแล้วกันประมาณนี้นะครับผมว่ามันก็ถือว่าไม่ได้ออกยากหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่ากล่องแรกมันก็ออกมา AWM เลยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากนักนะครับผมก็ลองดูค่าสถานะเอาแล้วกันนะครับผมว่าใครพึงพอใจจะเล่นแบบนี้ก็สามารถไปหาสุ่มกันได้นะครับผมกล่องละเพียงแค่35 เพชรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มีระเบิดตัวนี้นะครับผมเติมครบ99เพชรก็เป็นระเบิดที่มาคู่กับเซต Diamond Royal ในปัจจุบันที่เป็นตัว Nutcracker นั่นเองนะครับผมเอ้ยใช่ไหมมันจะเป็น Diamond ปัจจุบันหรือเปล่าวะ <laughs> มันเปลี่ยนแล้วนี่หว่านะครับผมก็เป็นเซตมิเตอร์ Nutcracker ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนกิจกรรมในวันนี้แล้วก็ข่าวสารที่มาอัปเดตในวันนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถามว่ามีคนถามมานะครับผมว่าพี่จะ stream ตอนไหนนะครับผมตอนนี้รอคอมประกอบอยู่นะครับผมแล้วก็การ์ดจอก็หาได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมในเพจนะครับผมไปกดติดตามรอไว้เลยก็ได้นะครับผมในเพจ Mark AP นั่นเองนะครับผมปกติก็จะลงเป็นข่าวสารย่อยๆอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยเข้าไปดูแลเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าหลังจากนี้ก็ดูแลแน่นอนนะครับผมเพราะว่าจะไป stream ในนั้นนั่นเองนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู